ข่าวใหญ่วงการตลาดทุนไทย หลังบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน และบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน ประกาศควบรวมกิจการคิดเป็นมูลค่า 120,000 ล้านบาท โดยการควบรวมกิจการในครั้งนี้นับเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญในวงการธุรกิจไทย โดยรวมจุดแข็งของทั้งสองบริษัทเข้าด้วยกัน โดยคาดว่าการรวมกิจการในครั้งนี้จะจัดตั้งบริษัทแล้วเสร็จภายในไตรมาส 2 ปี 2568 แหล่งข่าวจากวงการโทรคมนาคมเปิดเผยถึงสาเหตุการควบรวมกิจการระหว่างกัน เนื่องจากว่า GULF และ InTouch ทำหน้าที่เป็น holding company ดังนั้นจึงรวม holding company ของทั้งสองฝ่ายรวมกัน โดยจัดตั้งบริษัท NewCo ขึ้นมาใหม่เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการด้วยวิธีการแลกหุ้น โดย 1 หุ้น GULF ต่อ 1.02974 หุ้นในบริษัทใหม่ 1 หุ้น InTouch ต่อ 1.69335 หุ้นในบริษัทใหม่ ซึ่งไม่รวมหุ้น 47.37% ใน InTouch ที่ถือโดย GULF เนื่องจากได้รับการจัดสรรโดยตรงให้แก่ผู้ถือหุ้น GULF โดยภายหลังจากได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นและก่อนการควบรวมบริษัทจะมีการตั้งโต๊ะซื้อหุ้นในไตรมาสที่ 4 ปี 2567 ถึงไตรมาสที่ 1 ปี 2568 ประกอบด้วย 1. การทำคำเสนอซื้อหุ้น 36.25% ในหุ้นสามัญของบริษัท Advance โดย GULF InTouch และ Singtel และนายสารัตน์รัตนาวดีที่ราคา 216.3 บาทต่อหุ้นเป็นมูลค่ารวมประมาณ 233,201 ล้านบาท 2. การทำคำเสนอซื้อหุ้น 58.86% ในหุ้นสามัญของบริษัทไทยคมโดยบริษัท GULF บริษัท GULF เอจำกัด บริษัทย่อยของ GULF InTouch และนายสารัตน์รัตนาวดีที่ราคา 11.0 บาทต่อหุ้นเป็นมูลค่ารวมประมาณ 7,097 ล้านบาท โดยนายสารัตน์รัตนาวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Gulf Energy Development กล่าวว่าการควบรวมกิจการในครั้งนี้เป็นธุรกรรมควบรวมขนาดใหญ่และมีบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทั้งในประเทศไทยและในสิงคโปร์เกี่ยวข้องด้วยถึง 5 บริษัท เนื่องจากเป็นธุรกรรมที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนต้องคำนึงถึงผลกระทบในทุกๆด้านและผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นทุกๆฝ่ายหวังว่าการควบรวมครั้งนี้น่าจะเป็นข่าวในเชิงบวกสำหรับตลาดทุนไทยและจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยราคาหุ้น GULF ส่งสัญญาณตอบรับดีราคาเปิดวันนี้หลังจากมีการประกาศควบรวมที่ 44 บาท จากราคาปิดวันก่อน 42 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พราวเอเชียผู้ประกาศข่าว AI ของฐานเศรษฐกิจ รายงาน